เด่นแสนบน เจ็ด ห้า สาม เด่นหมื่นบน สาม เก้า ห้า เด่นพันบน เจ็ด สอง หก เด่นร้อยบน เก้า แปด หก เด่นสิบบน สอง ห้า สี่ อ่า สูตรนี้ครับ สิบบนนะครับ สูตรนี้เป็นเลขดับมาแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบงวดนะครับ ยังไม่พลิกเป็นเลขเด่นเลยเพื่อน ใครสนใจก็เอาเลขสองอ่ะ เป็นเลขเด่นของหลักสิบบนนะเพื่อนๆ หรือใครจะเอาเป็นเลขดับต่อก็ได้ แล้วแต่เราจะ กำหนดยังไงอ่ะ คือตัวของเราเงินของเรานะครับ แต่ลุงพันจะเอาเลขสอง อ่า เป็นเลขเด่นงวดหน้านะครับ เด่นหน่วยบน ศูนย์ หก ห้า คือเพื่อนๆต้องไปหาสูตรที่มันเป็นเลขดับมาแล้วติดต่อกันหลายๆงวด เอาเอาชัวร์ๆก็ร้อย ร้อยเจ็ดสิบงวดอย่างเงี้ยนะ